โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเว็บ What Beat Rock นะครับ ก็คือเป็นการที่เราจะเขียนอะไรก็ตามที่คิดว่ามันจะชนะสิ่งที่เราเขียนต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องทำให้มันชนะต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเขียนให้มันชนะต่อไปได้แล้ว ก็จะจบสกอร์เพียงเท่านั้นนะครับ โอเค เป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยครับ เอาง่ายๆไปก่อนเลย
เออเนื้อกระดาษนะคน
เออ
รถยนต์เนี่ย
<laughs> รถยนต์เชี่ยอะไรวะ แล้วมันต้องอย่าเพิ่งรีบขึ้นรถยนต์ดิ
การฉีกไหมการฉีกอะ
ฉีกอะฉีกมันเอ้ยกิริยามันได้ด้วยเหรอวะเอาได้ด้วย
ได้ดิ
<laughs> คุณฉีกกระดาษทำได้ดีมาก
แล้วรู้อะไรชนะด้วยการฉีกอะไรฉีก
แล้วอะไรชนะฉีกอะกระชากอะกระชาก
เริ่มเริ่มรุนแรง
รุนแรงก็เริ่มรุนแรงอะเออการกระชากแปลว่าฉีกขาด และอะไรชนะกระชากอะ
ต่อยก็ต่อย ต่อยต่อยก็ตีศอกก็ตีศอกขึ้นไป
ตีศอกอะ อะตีศอกตีศอก ตีศอก
เริ่มเป็นแม่ไม้มวยไทยแล้ว หรือยังมาคิดยะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตีศอกไงโอ้โหคุณเป็นคนแรกที่เอาชนะกระชากด้วยตีศอก แล้วอะไรอะตีเข่า
มวย เออ เตะก้านคอไปเลยเตะ
นี่ไงเป็นไงล่ะวะ
เจอมวยไทยไป
เอีย มวยไทยไงคนแรกเลย
Do you know มวยไทย
ครับคน
you know มวยไทย
คน
เตะเตะก้านคอพี่ไหม
<laughs> ก้านคอ
แพ้วะ
ชนะด้วยเออเข้าคนมากกว่าการตีเข่าว่ะอย่าง
เออ
น้อย
Do you know มวยไทย
ชี้เตะก้านคอว่ะมีอะไรวะ
อัปเปอร์คัตเป็นหมัดอัปเปอร์คัต
หนุมานหนุมานถวายแหวนเนี่ย
ชี้
มันไม่รู้จักหรอกโอ๊ต
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอาจจะได้ก็ได้นะเว้ยกล
ไอ้คนพิมพ์
เอาที่มันแบบสากลนิดนึงก็อัปเปอร์คัตใช่ไหม
คัดพิมพ์ไป
ฮาโดเคนเว้ยกล
ไม่เอาเดี๋ยวมันยะเดี๋ยวมันโหดไปฮอดูเคนไหนเหี้ย
นะต่อยก็ต่อยเออถูกแล้ว
อัปเปอร์คัตเก่งอย่างงี้เปล่าวะ
อัปเปอร์คัต
เออเอ้ยมาสอยดาวใครแบบ
ไปดาวชนะวะ
มันแปลภาษาประเทศจังวะ
ชนะปะวะชนะปะวะ
เอ้ยชนะด้วยไง
ชนะ อะไรชนะ
และอะไรชนะมาสอยดาวอะ
อะไร อิปโปไงแบบ
แรมซี่แดมซี่โล
เด มซี่โลเดมซี่โลเหี้ย
แดม แดมซี่โล
ไอ้กลเดี๋ยวมันก็หาอะไรชนะไอ้เดฟฟี่โลยากไม่เอา
อ๋อ เอาไปก่อนอยากรู้มันชนะบอกว่ามาสอยดาวอ่ะชนะด้วยไง
เฮ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เว้ยเคาน์เตอร์พัน
เทคนิคการ
คอสเคาน์เตอร์ว่ะเฮียเท่ว่ะคอสเคาน์เตอร์สามารถชนะเดมซี่โลได้จริงเหรือวะ
จะชนะจริงเหรอวะ
แข่งมันเคาน์เตอร์ได้มันต้องชนะเขาบอกว่าวะ
เฮ้ยจริงด้วย
เป็นไงเป็นไงเนี่ย
โอ้ยเฮียเดมซี่โลมันระดับสุดเทพเลยนุ้ยเฮียมันแพ้ได้ไงวะ
ก็ชนะคอเคาน์เตอร์
ก็มันเคาน์เตอร์ไอ้เนี่ย
และอะไรชนะเคาน์เตอร์อ่ะกูว่าไม้หน้าสาม
กูว่ามันต้อง เออ ที่โดนดัน
กูว่าไม้หน้าสามเนี่ยชนะ นี่เอาไว้ตีหัวเลย
ไม้หน้าสามปะวะ
นี่อ่ะ <laughs> ไอ้แพ้ได้ไงวะไอ้
มันไม่รู้ ตัวแล้วมันไม่รู้จักกล
มัน ไอ้ที่มันสามารถชนะได้ไงวะไอ้เหี้ยไม้หน้าสามคืออะไรเอ้าเหมือนเป็นคำที่สร้างขึ้นไอ้เหี้ยแต่คอร์สเคาน์เตอร์เป็นของจริงไอ้เหี้ยอะไรวะไม้หน้าสามมันเป็นภาษาไทยอะไอ้เหี้ยไม่รู้จักได้ไงวะ
มัน บอก มันเป็นคำเฉพาะทางไปไหมหน้าสามอะ
เชี่ยเอ้ยอะไรวะอ่ะเอาใหม่ดิกระดาษเหรอถ้าเกิดสม
มึง
ถ้าเกิดสมมติว่าแบบว่ากูเอาหัวโขกกระดาษแต่มันจะได้ปะ กูเอาเกิดว่าหัวโขกมันจะกระดาษขาดปะ Thai boxing นี้
ไอ้บ็อกซิ่งเฉยนาคอมพิมพ์ไปนาคอม
ทำไมอะทำไมนาคอมถึงชนะหัวโขกอะ
ลองดูดิ
นาคอม
เขารู้มันจะรู้จักนาคอมป่าวะมันไม่
<laughs> อะไรวะไอ้ชี้ยเอ้ยไม่ได้วะไม่ชนะว่ะวิว
พี่ตูนบอดี้สแลม
ตูนบอดี้สแลม
มันจะชนะวะมันจะรู้จักกัน AI มันจะเก่งขนาดไหนวะคน
ตูนบอดี้สแลมดูดิ ไอ้เหี้ยไม่ได้วะไม่ มันไม่รู้จักไอ้วิวไม่รู้จักตูนบอดี้สแลมไม่บอดี้สแลม
มันเป็นรูปนักร้องนะ มันไม่รู้จักได้ไงมันไอ้คนแต่มันเป็นรูปไม้นะไม่เห็นเหรอ
เออว่ะเออ อะไรชนะกระดาษอะ ลองแบบว่ามีอะไรฉีกๆบ้างวะวิว
เออลองพิมพ์ไอ้นั่นดิโอบามาดิโอบามา
ไงตอนนี้ต้องทำดิ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยเอาไปเอาโอบามาสู้ทำไง
เออเดี๋ยวค่อยไงเออเอาโอบามามาก่อน
เขียนอย่างนี้เหรอโอบามา
เกี่ยงอย่างนี้เปล่าวะเอาเสือกถูกได้โอบามาลงนาม <laughs> ลงกระดาษอะไรดีก็จะชนะหลังจากโอบามาแล้วก็ต้องเป็น
ท รัม โดนัลด์ทรัมป์
เขียนไงวะเออ
ไอ้เหี้ยมึงว่าทรัมป์ชนะโอบามาเหรอ
มันก็มันไม่รู้อ่ะไม่น่าชนะป่ะอ่ะโดนัลด์ทรัมป์ว่ะ เฮียแพ
เฮ้ยแพ้
้ เฮียโอ้โหถ้าเกิดว่าลงเองก็ชนะใช่ป่ะ
เอออะไรวะโอบาดกโอบามารวมถึงมันแบบดูแลไม่แพ้ฝังฝันโอบินลาเดนด้วยนะเฮีย
<laughs>
โอบามามันเก่งขนาดฝังขันบินลาเดนเลยเนี่ย
ไอ้เชี่ยโอบามามันเท่ว่ะแล้วอย่างนี้โอบามาชนะก้อนหินป่ะ
มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหคิดนานเลย เอาเยี่ยมโอบามาไม่สามารถชนะก้อนหินได้ป่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยถึงแม้ว่าจะแม้ว่าเขาจะเป็น
ไอ้คน ไอ้คนมันทุบแล้วเจ็บมือ
เชี่ยเอ้ยยังไม่เก่งพอว่ะ
ไม่
โอเคก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามผมเอาไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ